3 ธุรกิจเสี่ยงที่สรรพากรจับตามอง ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจ คุณก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเมื่อมีรายได้สรรพากรก็เป็นเงาตามตัวของทุกคน และวันนี้เราจะมาดูว่า 3 ธุรกิจที่สรรพากรมองมีธุรกิจอะไรบ้างนะคะ ข้อ 1 ธุรกิจค้าขายออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนค้าขายออนไลน์ สิ่งที่สรรพากรจะจับคุณมันง่ายมาก เพียงแค่มองว่า คุณรับเงินผ่านการโอนบัญชีธนาคาร รายรับที่คุณได้จากการรับเงินผ่านธนาคารสรรพากรก็ใช้เรื่องกฎหมายภาษี e-payment เข้ามาใช้จับ เพราะว่าเมื่อเกณฑ์การรับเงินของคุณถึงเกณฑ์ธนาคารก็นำส่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะ เข้าสู่ระบบของสรรพากรภายในมีนาของปีถัดไป สมมติวันนี้นะ ถ้าคุณค้าขายออนไลน์แล้วคุณรับเงินเข้าบัญชีทั้งปีธนาคาร A ของคุณรวมและถึง 3,000 ครั้งสรรพากรไม่ได้ดูจำนวนเงินนะ ธนาคาร A ต้องนำส่งข้อมูลนี้ให้กับสรรพากรภายในเดือนมีนา สมมติไม่ถึง 3,000 ครั้ง แต่ธนาคาร A ก็มาดูอีกว่าถึง 400 ครั้งและเกิน 2 ล้านบาทขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าเกินธนาคาร A ก็ต้องนำส่งข้อมูลตรงนี้ สมมติทั้งปีอะค่ะ เงินที่เข้าบัญชีฝั่งขารับของคุณในธนาคาร A มากถึง 650 ครั้ง ยอดเงินรวมสัก 10 ล้าน ข้อมูลตรงนี้จะถูกนำส่งสรรพากรโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า ฉันไม่ได้รับเงินตรงนี้ เพราะมันเป็นเลข 13 หลักของคุณ ธุรกิจที่ 2 นะคะ ก็คือธุรกิจเรื่องของการรับเหมาก่อสร้าง หลาย ๆ ครั้งที่คนทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เจอปัญหาจากความไม่รู้ เพราะว่าคนทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง รายได้ของคุณเกิน1.8 ล้านแบบง่ายมาก และคุณจะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งสรรพากรแค่ดูเรื่องของบิลเรื่องของใบกำกับภาษีว่าวันนี้ค่ะ คุณมีการซื้อบิลใบกำกับปลอม คือบิลใบกำกับภาษีที่ไม่มีอยู่จริงมาใช้เป็นภาษีซื้อกับทางกรมสรรพากรหรือเปล่า และธุรกิจที่ 3 นะคะ เรื่องของนักเทรดคริปโตทั้งหลาย เพราะปัจจุบันวันนี้สรรพากรก็ออกกฎหมายมาเพื่อให้คนเทรดคริปโต คุณจะต้องนำกำไรหรือผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการเทรดคริปโตของคุณ มาเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรด้วย ไม่ว่าคุณจะถูกหักภาษีณที่จ่าย 15% ไว้หรือไม่ก็ตาม และหลาย ๆ ครั้งที่นักเทรดเข้าใจผิดคิดว่า ถ้าคุณไม่ถูกหักภาษีณที่จ่าย 15% เท่ากับคุณไม่ต้องเสียภาษีก็ไม่ใช่ และการที่คุณถูกหักภาษีณที่จ่าย 15% ไว้จะถือเป็น Final Tax ได้เลยไหมก็ไม่ใช่นะคะ เพราะนักเทรดคริปโตจะต้องรู้ว่า เมื่อคุณเทรดแล้วเนี่ยกำไรที่เกิดขึ้นของคุณนะคะเสร็จแล้วรวมแล้วเนี่ยคุณต้องเสียภาษีอยู่ที่อัตราอะไร คือถ้าสมมติวันนี้คุณเทรดคริปโตแล้ว คุณได้กำไรมาที่ 5 ล้าน หักทุกอย่างเรียบร้อยแล้วคุณก็เสียภาษีในอัตราภาษีก้าวหน้านะ ไม่ใช่ว่าแค่คุณถูกหักภาษี 15% แล้วจะเป็น Final Tax ได้ นี่ก็คือ 3 ธุรกิจที่สรรพากรจับตามองเป็นพิเศษค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณทำธุรกิจพวกนี้คุณก็ต้องระวังนะคะ และถ้าคุณสนใจอยากรับสาระความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ จากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรมากกว่า 17 ปี คุณก็สามารถกดติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ